สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน rank นะครับทุกคนครับอ่า กับทีมต่างประเทศนะทุกคนนะเป็น rank แบบ อ่าห้าห้านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบ ฮันเลเวลสูงฮันเลเวลน้อย เอ่อเซอร์เลเวลสูงอะไรเงี้ยมาอยู่ปนๆกันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น เราก็จะ เริ่มเลยครับทุกคนครับ มาถึงปุ๊บเราเข้าเครื่องเดิมเลยนะทุกคนนะ นี่ครับ ตอนนี้เขาเช็คอยู่นะครับว่าเราเจอฮันหรือเปล่านะทุกคนนะ เราปั่นครับเราบอกเขาด้วยครับทุกคนครับว่าเราปั่นอยู่นะครับทุกคนครับเออเพื่อนเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนครับ อืม Hunter has changed the target เอ่อ mechanic บอกระวังตัวให้ดีด้วย โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนครับ Hunter อยู่กับตัวจุ๊กครับทุกคนครับ อยู่กับนกฮูกนะทุกคนนะ ตอนนี้นกฮูกใช้นกไปแล้วหนึ่งตัวครับทุกคนครับ ภาพก็ให้นะครับทุกคนครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ เออ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ เราพยายามจะปั่นไปยับยับครับทุกคนครับ ตอนนี้ตัวนี้ ยังไงครับ มาเข้าเครื่องพร้อมกับเราครับทุกคนครับมาช่วยเราปั่นนะครับ เขาใช้หุ่นยนต์มาช่วยเราปั่นนะครับ ทุกคนครับ แล้วเขาก็วิ่งไปต่อครับทุกคนครับ โอ้ย เป็นอู่ฉางซะด้วยครับทุกคนครับ เป็นอู่ฉางซะด้วย บอกเลยว่า โอ้โห แล้วก็มาช็อตเครื่อง เออ แล้วก็มาช็อตเครื่อง อือหือ มาทางนี้ครับทุกคนครับ มาทางนี้ no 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 โอ้โห แล้วก็หนีกันมาทางนี้ โอ้โห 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 จังหวะนี้ครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ สวยครับทุกคนครับ สวยงามครับ อือหือหนีไป หนีไป โอ้โห โอ้โห สุดยอด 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 อือหือรีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จครับทุกคนครับ รีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเร็ว เออ ตอนนี้ ยังไงครับทุกคนครับ ยังไงครับ ยังไงครับ มาครับทุกคนครับ มาครับ แต่ว่าเครื่องเสร็จครับทุกคนครับ เครื่องเสร็จครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับ เอ้ย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ก็โดนกระดิ่งครับทุกคนครับ โดนกระดิ่ง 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 โดนกระดิ่งครับทุกคนครับ เออ รับไปหนึ่งแผลครับทุกคนครับ รับไปหนึ่งแผลก็ขึ้นไปครับทุกคนครับ ไปก่อนครับทุกคนครับ ไปก่อน ไปก่อนครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ พับไม้ไม่อยู่ครับ ต้องหนีไปให้ไกลที่สุดครับทุกคนครับ เออ เหมือนจะรอดครับทุกคนครับ เหมือนจะรอด ตัวเองก่อนครับทุกคนครับ เฮ้ย เหมือนเห็นครับทุกคนครับ เหมือนเห็นต้องหลบดีๆครับทุกคนครับ เออ จังหวะนี้ครับ ยืนฮิวไว้ก่อนครับทุกคนครับ ยืนฮิวไว้ก่อน อือหือ ได้เครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับ ทุกคนครับ ได้เครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับ บาดเจ็บไปทั่วหน้า เอาแล้วครับ mechanic โดนครับ คราวนี้ครับทุกคนครับ คราวนี้ mechanic โดนครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ Hunter is near mechanic ครับทุกคนครับ Hunter is near mechanic อ่านกฮูกเข้าไปช่วยแล้วครับ นกฮูกเขาเข้าไปช่วยแล้วครับ เออ ให้คนที่เขาจุกเก่งๆเขาเข้าไปนะทุกคนนะร่วงจนได้ครับทุกคนครับ ไม่ทันนะครับทุกคนครับ ไม่ทันนะทุกคนนะ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ forwarder นี่ตามไป stun ได้นี่จะเยี่ยมมากเลยนะถ้า forwarder ตามไป stun ได้นี่จะเยี่ยมมากแต่ว่า น่าจะไกลกันครับทุกคนครับน่าจะไกลกันไม่แน่ใจว่า forwarder อยู่ตรงไหนครับทุกคนครับสองเครื่องผ่านไปนะครับทุกคนครับสองเครื่องผ่านไปครับ เราก็ล็อตและเข้าไปครับทุกคนครับเราล็อตและเข้าไปนะทุกคนนะเราล็อตและเข้าไปนะครับ ทางนู้นครับทางนู้น แตะเครื่องนิดนึงครับทุกคนครับแตะเครื่องนิดนึงครับเข้าสองคนดีไหมครับทุกคนครับเข้าสองคนจะดีไหมเออเข้าสองคนจะดีไหมจะดีมากครับทุกคนครับเออจะดีมากครับถ้าเข้าสองคนจะดีมากครับดึงออกมาแล้วครับทุกคนครับดึงออกมาแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ยืนขวางครับทุกคนครับยืนขวางครับยืนขวางไว้ครับทุกคนครับยืนขวางไว้เอาสิอยู่กันเป็นแมลงวันครับทุกคนครับอือ เอ้ยไม่ได้ครับทุกคนครับยังโดนอยู่ดีครับโธ่ เขาบอกว่าอย่ามาช่วยฉันเลยครับทุกคนครับอย่ามาช่วยฉันครับไปปั่นจะดีกว่านะทุกคนนะไปปั่นจะดีกว่าครับ ปั่นอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับปั่นอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ อืมแล้วแล้วยังไงครับทุกคนครับแล้วยังไงครับกลับมาทางนี้ครับทุกคนครับกลับมาทางนี้ครับตีทางนู้นครับทุกคนครับตีทางนู้นอยู่ตีโอ้โห เดี๋ยวไม่นะ โอ้โหจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้แม่ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ Stunner ครับทุกคนครับ Stunner ต้องมาครับทุกคนครับ Stunner ต้องมาครับ Stunner ต้องมาครับ Stunner ต้องมาครับจังหวะนี้ Stunner ต้องมาครับดึงเลยครับทุกคนครับดึงตรงนี้เลยครับทุกคนครับดึงตรงนี้เลยครับโอ้โหเดี๋ยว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 ครับทุกคนครับอือเดินโดนเราโดนครับทุกคนครับโดนเราโดนครับเออเราโดนเราฮิวครับทุกคนครับดึงไหมครับดึงไหมครับยังไม่ดึงครับทุกคนครับยังไม่ดึงครับแม่ออกไหมครับออกครับทุกคนครับโอ้โห ออกมาจนได้ครับทุกคนครับออกมาจนได้แต่ว่าจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับอือจังหวะนี้ครับยืนขวาง เอ้ยเดี๋ยวนะ มันแบบวุ่นวายมากเลยอะตรงเนี้ยเออ เอาแล้วครับทุกคนครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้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 ครับเออจังหวะนี้ครับรับแผลไปครับทุกคนครับรับแผลไปอืม ดูตัวเองก่อนครับทุกคนครับฮิวให้เต็มๆก่อนเออไม่ไหวละไม่ไหวละถ้าไม่ นี่ยังไงเนี่ยทำไมเราฮิวตัวนี้ไม่ได้ครับทุกคนครับเออทำไมเราฮิวตัวนั้นไม่ได้ครับมาแล้วครับฮิวได้ละฮิวได้ละ มันติดไทยครับทุกคนครับมันติดไทย อืมฮิวก่อนครับทุกคนครับต้องฮิวก่อน Focus on decoding ครับก็บอกว่าช่วยปั่นทีเถอะนะทุกคนนะเออช่วยปั่นทีเถอะ รวมพลังปั่นครับทุกคนครับรวมพลังปั่นครับ mechanic รวบจนได้แล้วครับทุกคนครับรวม mechanic อ่า ไปครับทุกคนครับผู้แสวงบุญไปแล้วครับผู้แสวงบุญไปแล้วแต่ว่าเครื่องยังอยู่แบบไกลมากนะครับ เออแล้วเพื่อนอยู่ตรงไหนครับทุกคนครับเพื่อนอยู่ตรงไหนครับ เพื่อนอยู่ตรงไหนครับ ดึงเพื่อนก่อนครับเรียกเรียกเพื่อนก่อนนะทุกคนนะเรียกเพื่อนก่อนอือหือแตกไปหนึ่งแล้วครับทุกคนครับเฮลมีครับเฮลมีตรงไหนครับทุกคนครับโอ้โหโดนแล้วครับทุกคนครับเฮลมีโดนแล้วครับ แหม ยังไงเอ่ยเราต้องเข้าไปช่วยให้ได้นะทุกคนนะเราต้องเข้าไปช่วยให้ได้ครับเราพยายามจะพาอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนครับ นั่งอยู่ฝั่งนู้นเลยครับทุกคนครับนั่งอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ตัวนี้ปกตินั่งนานนะทุกคนนะ นี่ปกตินั่งนานครับแต่ว่าแถวนี้ไม่มีเครื่องเลยนะครับเออแถวนี้เครื่องเลยเอามาช่วยกันแบบ พร้อมใจกันมาครับเน็ตเราแหลกนิดนึงครับเน็ตเราแหลกนิดนึงครับเออเน็ตเราแหลกนิดนึงเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเลยครับทุกคนครับปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเลยครับจังหวะนี้ครับ อืม ชึบเขาให้ครับทุกคนครับชึบเขาให้ครับ อืม มาทางนี้หน่อยครับทุกคนครับมาทางนี้หน่อยเออมาทางนี้หน่อยฮิวหน่อยครับทุกคนครับฮิวหน่อยอืม มาแล้วครับทุกคนครับตรงดิ่งมาแล้วครับเอาไปลงเก้าอี้ก่อนใช่ไหมล่ะเอาไปลงเก้าอี้ก่อนครับทุกคนครับเอาไปลงเก้าอี้ก่อน อ่ะลุกแล้วครับทุกคนครับลุกแล้วครับแต่เรามีไทยนะจริงๆอ่ะจังหวะนี้ครับเรามีไทยครับทุกคนครับเรามีไทยครับ ปุ๊บก็ให้ครับทุกคนครับปุ๊บก็ให้ เอื้อโดนครับทุกคนครับ กดรับไปก่อนครับทุกคนครับกดรับไปก่อนจังหวะนี้ครับดึงอีกรอบหนึ่งครับดึงอีกรอบหนึ่งครับดึงอีกรอบหนึ่งครับเอื้อโอ้โหสวยครับทุกคนครับแม่ โอ้ งานหยาบแล้วครับทุกคนครับงานหยาบแล้วครับอืม หนีออกไปครับทุกคนครับหนีออกไปหนีออกไปให้ได้หนีออกไปให้ได้ หนีออกไปให้ได้เออ แม่ทุกคน นี่มันเป็นปาร์ตี้ที่แบบ เออวุ่นวายเหลือเกิน เออ เราช่วยยังไงเนี่ย อือหือช่วยยังไงให้โดน Terror Shock นะทุกคนนะ มันยากตัวนี้มันมีกระดิ่งที่เข้าไม่รู้จะเข้ายังไงจริงๆฝั่งนู้นเขาปั่นเลยครับเขาปั่นรัวๆครับทุกคนครับเขาปั่นรัวๆนะทางนี้เขาเห็นแล้วล่ะว่ากำลังปั่นอยู่นะแต่ว่า เขากำลังดูอยู่ว่าจะมาช่วยหรือเปล่านะครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับเลยเฟสแล้วเข้ามาแน่ครับทุกคนครับเลยเฟสแล้วเข้ามาแน่ครับ แต่เขาไม่มีไทยด้วยนะทุกคน เออเรามีไทยแต่เราช่วยไม่สำเร็จครับเมื่อกี้ นี่ครับข้ามมาแล้วครับปุ๊บเขาให้ครับเขาเปลี่ยนเป็นตัวขาวแล้วครับทุกคนครับแล้วก็อ๋อตัวเปลี่ยนตัวขาวมันกระดิ่งมันจะได้แบบนี้ครับทุกคนครับเออไปครับทุกคนครับไปเลยครับทุกคนครับพับไม้เลยครับทุกคนครับพับไม้อืม พับไม้แล้วก็ไปครับทุกคนครับโอ้ โน โนโดนไล่อยู่ครับทุกคนครับแน่นอนครับทุกคนครับเอือ อือหือเราแตกครับทุกคนครับเราแตก แหม เรนเดอร์ครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันกับ Identity ไฟว์ นะครับและตัวอ่า หมอของเรานะครับอ้าวอันนั้นคือตัวอะไรวะหมี ศัตรูคือหมี คุมะคุมะคุง คุมะคุงคุมะคุงคุมะคุงเหมือนเดินจะเดินมาทางนี้เลยครับทุกคนครับ ยังไงนี่ยังไงนี่ ยังไงนี่ไม่กล้าปั่นนี่ เออไม่กล้าปั่นนี่ ขอโทษคือยังไงคือต้นเรือโดนครับทุกคนครับโอเคครับปั่นเลยครับทุกคนครับ แหมเรา เราจุกไม่เก่งเราก็ต้อง save save ตัวเองนิดนึงนะครับทุกคนครับการจุกที่ดีคือการหนีให้ดีที่สุดครับทุกคนครับโดยที่หันหาตัวไม่เจอนะทุกคนนะอืมมาแล้วครับตาบอดมาแล้วครับทุกคนครับ ตาบอดมาทางนี้แล้วครับ ตาบอดมาปั่นเครื่องนี้ต่อครับทุกคนครับ เราให้ตาบอดไปครับทุกคนครับเราให้ตาบอดไปครับ เราไปเครื่องต่อไปนะครับ เราไปเครื่องต่อไปนะครับ ยังอยู่ทางโน้นอยู่ครับต้นเรือโดนไปแล้วครับทุกคนครับต้นเรือโดนระเบิดไปเยอะแล้วครับทุกคนครับเออเดี๋ยวมันแทงไม่ได้ด้วยตัวนี้มันปาระเบิดอ่ะ ตายเถอะ แหมอยู่กันฝั่งบ้านใหญ่บ้านเล็กนะทุกคนนะนี่อยู่กันคนละฟากกับเราเลยครับเราอยู่ขอบแมปแน่เลยครับจังหวะนี้ครับเออเราน่าจะอยู่ตรงขอบแมปตรงฮันเกิดเลยนะตอนนี้นะครับทุกคนครับ อืม ต้นเรือต้นเรือฉันอยู่ทางนี้ต้นเรือ ต้นเรือร่วงครับทุกคนครับต้นเรือร่วงครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ ฟิวซอรี่ครับทุกคนครับได้ไปสองเครื่องนะครับได้ไปสองเครื่องนะครับ ตอนนี้โดนยกแล้วครับโดนยกแล้วครับ โดนยกแล้วครับ เครื่องนี้ปั่นได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับเอาดิเอาดิ เอาเพื่อนครับทุกคนครับ นี่อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยครับทุกคนครับใกล้ๆกันหมดเลยครับแล้วดูจังหวะการช่วยเพื่อนของเรานะครับจังหวะการช่วยเพื่อนในสไตล์ของเราครับโยนระเบิดไปแล้วครับโยนระเบิดไปแล้วครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้สวยงามครับทุกคนครับจังหวะนี้สวยงามมากครับเออสวยงามมากครับเห็นเราหรือยังครับ ออกครับทุกคนครับออกครับทุกคนครับออกแล้วครับทุกคนครับ ขวางขวางไว้ครับทุกคนครับโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนครับไม่โดนครับหัวเราะด้วยครับเฮ้ยมันดูน่ากลัวจะจัดดูน่ากลัวจะจัดแล้วมันมาตามเอาเราครับทุกคนครับมันมาตามเอาเราแล้วครับทุกคนครับมันมาตามเอาเราแล้วครับทุกคนครับ ฆ่าไปเอออืมโดนครับทุกคนครับโดนครับโอ้โห สวยครับทุกคนครับ สวยเลยครับทุกคนครับ กูล่ามาเอาชั้นครับกูล่ามาเอาชั้นไปช่วยทางนู้นครับทุกคนครับโอ้โห แหมดิ้นครับทุกคนครับดิ้นไปดิ้นไปอย่าให้เขาดึงได้อย่างง่ายๆครับทุกคนครับอย่าให้เขาดึงไปอย่างง่ายๆรอห้องวีครับทุกคนครับห้องวีเหรอห้องวีเหรอห้องวีต้องสู้ครับทุกคนครับห้องวีต้องสู้ครับทุกคนครับเอ้ยสู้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 ไม่ทันครับทุกคนครับหัวเราะด้วยครับทำไมเสียงมันน่ากลัวจังเลยไอ้ skin นี้ เออ skin นี้มันน่ากลัวจัดๆครับทุกคนครับตั้งใจถอดรหัสไปเลยเนี่ยขายฉันสาขายฉันซะเออขายฉันซะอืมขายฉันแล้วเปิดประตูซะเออเปิดประตูไปแล้วครับทุกคนครับเครื่องสุดท้ายแล้วอ่ะเครื่องสุดท้ายแล้วอ่ะอ๋อต้นเรือบอกจะมาช่วยครับทุกคนครับต้นเรือบอกจะมาช่วยแล้วจะหนีออกไปทางไหนครับทุกคนครับเราต้องดูดีๆครับทุกคนครับถ้าสมมติเขาปล่อยเราออกไปแล้วเราจะไปทางไหนได้ครับทุกคนครับอืม ไงดีครับทุกคนครับ ยังไงดีครับเขาเฝ้าครับเขาเฝ้าจึ๊ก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 วางระเบิดไว้เต็มเลยครับทุกคนครับวางระเบิดไว้เต็มเลยครับทุกคนครับวางระเบิดไว้เต็มเลยครับ เครื่องสุดท้ายนะครับเครื่องสุดท้ายนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสิงตาบอดบอก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับต้นเรือครับต้นเรือต้นเรือยังไงเอ่ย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 ปึ๊บเขาให้ครับทุกคนครับเออสวยครับทุกคนครับไปแล้วครับทุกคนครับ ไปแล้วครับทุกคนครับไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหต้นเรือโดนครับทุกคนครับต้นเรือโดนครับรีบวิ่งหนีเร็วครับทุกคนครับรีบวิ่งหนีเร็วเออรีบวิ่งหนีเร็ว ใครตามเราอยู่ครับทุกคนครับตามไปทางนู้นครับทุกคนครับตามไปทางนู้นครับ หนีออกไปจากที่นี่ครับทุกคนครับต้นเรือร่วงครับ ยังไงครับเครื่องไม่พร้อมครับทุกคนครับเครื่องไม่พร้อมครับทุกคนครับเออเครื่องไม่พร้อมครับ เราต้องฮิวตัวเองครับทุกคนครับแบบนี้ครับต้องฮิวตัวเองครับฮิวยับยับครับมาใกล้ๆเราด้วยครับทุกคนครับมาใกล้ๆเราด้วยครับ อือหืออืม ฮิวก่อนครับทุกคนครับอย่าเคลื่อนไหวฉันจะไปช่วยคุณครับจิตรกรกำลังเอาอยู่ครับทุกคนครับจิตรกรเอาอยู่ครับแต่ว่าเราก็ต้องมาครับทุกคนครับเราต้องมาครับจังหวะนี้ครับออกมาแล้วครับจิตรกรออกมาแล้วครับป่าแดงแล้วครับทุกคนครับ no ไปแล้วครับทุกคนครับประตูเลยครับทุกคนครับประตูเลยครับ ไปทางไหนครับไปทางบ้านเล็กครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น นั้นครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ทางนี้ครับทุกคนครับนั้นเราอยู่ทางนี้ครับ เปิดประตูครับเข้าประตูก่อนครับทุกคนครับเข้าประตูก่อนเอาแล้วครับทุกคนครับเอาแล้วครับทุกคนครับบอกเพื่อนหน่อยครับเปิดประตู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับเปิดประตู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าที่ของเราคือเปิดประตูออกไปเลยครับทุกคนครับเปิดประตูแล้วออกไปเลยครับทางนู้นยังไงครับจะไหวกันหรือเปล่าครับอ่าตั้ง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 ลูกไว้ครับทุกคนครับสวยงามครับทุกคนครับสวยงามครับอยู่กันสามคนครับต้นเรือโอ้โหต้นเรือโดนหิ้วครับทุกคนครับ ยังไงครับเพื่อนเขาเอาชนะเลยครับทุกคนครับเขาออกเลยครับเออไปแล้วครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ อืม